สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับน้ำวิตามิน B นะครับที่มีขายกันอยู่ในท้องตลาดนะครับเพราะตอนนี้มีแล้วสามเจ้านะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่เจ้าเดียวนะครับคือยันฮีแต่ในช่วงสองเดือนนี้เกิดเจ้าใหม่ขึ้นมาสองเจ้าเจ้าแรกนะครับที่ตามยันฮีมาก็คือวิตอะเดย์นะครับเป็นวิตอะเดย์น้ำวิตามิน B และอีกเจ้าหนึ่งก็คือเป็น พี เอช Plus นะครับก็เป็นน้ำวิตามิน B เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูนะครับเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยในแต่ละเจ้าเนี่ยมันมีจุดเด่นมีอะไรกันบ้างอย่างแรกนะครับพี่อันทำเป็นตารางเป็นกราฟแล้วนะครับก็คืออย่างแรกนะครับในเรื่องของราคานะครับพี่อันเรียงอย่างนี้นะครับก็คือเรียงตามลำดับของการออกมาในตลาดนั่นก็คือว่าลำดับแรกก็คือต้องให้เกียรตินะครับกับยันฮีอย่างที่สองนะครับวิตาเดย์วิตามิน B แล้วก็อย่างที่สามนะครับเป็น พี เอช Plus นะครับเราก็จะมาดูว่าให้ตลาดวิตามิน B อ่ะมันแข่งอะไรกันบ้างอย่างแรกนะครับเรามาดูในเรื่องของราคานะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเราจะเห็นได้ว่ายันฮีนะครับขายที่ราคาสิบเจ็ดบาทนะครับ จากนั้นนะครับเจ้าที่ตามมาก็คือวิตอะเดย์นะครับขวดนี้นะครับก็ขายตามเท่ากันนะครับที่สิบเจ็ดบาท แต่เจ้าใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเดือนนี้นะครับก็คือ พี เอช Plus นะครับสิบเจ็ดบาทเราไม่ขายครับเราขายยี่สิบบาทโอเคครับในเรื่องของราคาถือว่าตัวนี้สูงสุดนะและคราวนี้นะครับเรามาดูนะครับในเรื่องของปริมาณเฮ้ยราคากับปริมาณมันเท่ากันหรือเปล่านะมันคุ้มหรือเปล่านะครับอย่างแรกนะครับเจ้าตลาดของเรานะครับขายมาแล้วหลายปีเขาใช้สิบเจ็ดบาทเท่ากับสี่ร้อยหกสิบซีซีนะจ๊ะคราวนี้นะครับ วิตาเดย์ออกมาทีหลังนะครับเฮ้ยฉันออกมาทีหลังฉันต้องเด่นกว่านะครับเรื่องปริมาณเพิ่มให้อีกยี่สิบซีซีครับเป็นสี่ร้อยแปดสิบ คราวนี้เจ้าสุดท้ายนะครับเป็น พี เอช Plus เพิ่มเข้ามาเป็นห้าร้อยห้าสิบนะครับโอเคครับเราเห็นปริมาณกันแล้วคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าเฮ้ยในนั้นน่ะมันมีอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าพี่อันเอามาจากไอ้ข้างขวดนะที่คุณเขียนไว้ข้างขวดมันมีอะไรกันบ้าง นอกจากน้ำเปล่านะครับอันนี้ก็เขียนมาเลยนะครับกับยันฮีมีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง แล้วก็ กรดโฟลิกเท่านี้ คราวนี้ วิตาเดย์นะครับมี บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง แล้วก็มีกรดโฟลิกด้วย มาดูสุดท้ายนะครับเจ้าที่ขายยี่สิบบาท พี เอช Plus คุณใส่อะไรบ้าง บี ห้า บี สาม บี หก บี เก้า โฟลิก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดดูในแง่ของ ปริมาณของวิตามินนะและความหลากหลายนะวิตอะเดย์ชนะนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ชนะเลยเพราะว่ามีเยอะที่สุดเจ้าอื่นเนี่ยจะรองลงมานะครับคราวนี้นะครับเราก็มาดูในเรื่องของรสชาตินะครับรสชาติเนี่ยตัวเนี้ยของยันฮีนะครับก็เขียนว่าน้ำเก๊กฮวยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวิตาเดย์เขาเขียนว่าดอกเก๊กฮวยสกัดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ของตัวนี้นะครับ พี เอช Plus ยอดมากครับเขียนว่าแต่งกลิ่นธรรมชาติแต่ไม่บอกแต่พอพี่อันพี่อันเคยทำรีวิว พี เอช Plus ไปแล้วครั้งหนึ่งดมกลิ่นรู้เลยนะมันเป็นเก๊กฮวยแล้วทำไมไม่บอกว่ามันคือเก๊กฮวย อันนี้ไม่เข้าใจครับเขียนไปก็ได้เป็นเก๊กฮวย คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับจุดเด่นในของแต่ละยี่ห้อเนาะแต่ละยี่ห้อก็คือว่าถ้าเกิดพูดในเรื่องของความเด่นนะครับไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะครับในส่วนของยันฮีว่าคุณมาเป็นคนแรก อย่างที่สองนะครับในตัวนี้ความเด่นของวิตอะเดย์ก็คือความมีปริมาณที่หลากหลายนะครับมีปริมาณวิตามิน บี ที่สูงมากเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตามส่วนประกอบเนี่ยเขามีเยอะที่สุดเลยและอย่างสุดท้ายนะครับของ พี เอช Plus นะครับจุดที่เขาขายนะครับคือตรงนี้นะครับก็เขียนว่าเครื่องจักรนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นพูดได้ง่ายก็คือน้ำตัวนี้ผลิตในไทยแต่เครื่องจักรกับ import มาจากญี่ปุ่นเฮ้ยแล้วถ้าเกิด import มาจากญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนำเขากินวิตามิน บี น้อยขนาดนี้เลยเหรอคนญี่ปุ่นมันน่าจะกินประมาณเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยมันน่าจะมีวิตามิน บี เยอะขนาดนี้นะเนี่ยถือว่าน้อยนะมีไม่กี่ตัวเองมีห้าตัวเออแต่ยังไงถ้าเกิดเทียบกับยันฮีคุณก็มากกว่ายันฮีแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดพูดนะครับมากมันมากกว่ายันฮีตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี บี ห้า ด้วย นะครับแต่ยันฮีไม่มี บี ห้า โอเคครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของรูปทรงเนาะถ้าถามในเรื่องรูปทรงนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่อันบอกเลยนะครับว่าพี่อันชอบตัวนี้มากที่สุดเพราะมันดูแบบมันเป็นสายกีฬานะครับวิตอะเดย์เนี่ยให้มันดูเหมือนพวกสายสปอร์ตเนี่ยมันเท่ดีแล้วก็เจ้าที่ชอบน้อยที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันดูแบบ เหมือนกับไอ้ขวดน้ำพวกชาเขียวอ่ะมันดูแบบ เก่าๆไงก็ไม่รู้ว่ามันพูดตรงๆนะมันดูแบบเก่าๆเหมือนพวกขวดชาเขียวอะไรประมาณเนี้ยมันมันดูแบบไม่คลาสสิกอะมันดูแบบ ไม่เท่อะไรประมาณเนี้ยแล้วลองลงมานะครับอันดับสองในใจก็คือตัวเนี้ยเพราะมันแปลกดีนะครับกับยันฮี ทุกวันนี้พี่ยังไม่รู้นะครับไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นิ้วข้างบนเนี่ยที่สอดใส่ไปได้เนี่ยมันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะมันควงก็ไม่ได้นะครับแบบหนักนะครับยกเว้นในน้ำเปล่าเนี่ยมีไว้ทำอะไรเนี่ยควงไปควงมาเหรอ เพราะตอนน้ำอยู่เต็มๆเราควงไม่ได้นะครับควงนิ้วหักแน่นอนนะว่ามันหนักมาก โอเคครับคราวนี้ลองมารีวิวรสชาตินะครับโดยส่วนตัวพี่อันทำเป็นคลิปแต่ละคลิปต่างหากแล้วนะว่าให้รสชาติมันเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ลองสามตัวพร้อมกันนะครับเราก็มาลองดูเลยว่าเฮ้ยสามตัวนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะเทียวตัวลองแล้วคราวนี้ลองสามตัวทีเดียวเลย อันนี้ก็มีกลิ่นน้ำเก๊กฮวยอ่อนๆออกมานะครับอ่า สีอาเพียนให้ดูนะครับสีเหมือนน้ำเปล่าเดียเลย เดี๋ยววางไว้มุมนี้ก่อน อ่ะ คราวนี้นะครับเป็นวิตอะเดย์ เนี่ยกลิ่นเก๊กฮวยออกมาแบบแรงกว่านะครับคือเนี้ยหลับตาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเก๊กฮวย คือกลิ่นดีกว่ากลิ่นแรงกว่านะครับ ดีกว่ายันฮี แต่สีก็เหมือนกันนะครับสีคือน้ำเปล่าเหมือนกัน อ่าวางไว้ห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมัน จะชนกัน คราวนี้นะครับก็เป็น พี เอช Plus นะครับ พี เอช Plus เนี่ยมันกลิ่นไม่ชัดเจนแล้วก็ พี เอช Plus เนี่ยจุดขายอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามันมีความเป็นด่างอันนั้นเนี่ยรู้สึกถึงกลิ่นมันแบบน้ำแร่นิดหน่อยด้วย แต่ทั้งสามเจ้านะครับมีความเหมือนกันก็คือ ใสเหมือนกันเดี้ยเลยนะครับใสเหมือนกันเดี้ยเลยโอเคคราวนี้เรามาลองรีวิวรสชาติกันดีกว่านะครับเป็นครั้งแรกที่ได้รีวิวพร้อมกันสามตัวนะเพราะว่าคลิปก่อนมัน คนละตัวนะครับ เริ่มจากยันฮีก่อนนะ มัน เหมือนน้ำเก๊กฮวยครับแล้วก็เราใส่น้ำแข็งไปใส่น้ำไปประมาณนี้แล้วก็น้ำแข็งขนาดนี้พอน้ำกับน้ำ น้ำแข็งอ่ะมันละลายไปมันก็ได้รสชาติแบบน้ำเก๊กฮวยแบบอ่อนๆขึ้นมา อันนี้นะครับคราวนี้เป็นวิตอะเดย์ มาทำนองเดียวกันมาในแนวน้ำเก๊กฮวยเหมือนกันแต่ว่าความเข้มข้นมากกว่าแต่พอเราอ่านส่วนประกอบนะครับไอ้เก๊กฮวยของ วิตอะเดย์มันน้อยกว่ายันฮีนะอันนี้เป็นอะไรที่เพี้ยนแปลกใจมากเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตามส่วนประกอบนะครับยันฮีความเด่นของรสชาติเก๊กฮวยมันต้องมากกว่าเขากลายเป็นว่าพอรสชาติเนี่ย คุณอ่อนกว่าวิตอะเดย์นะครับโอเคคราวนี้นะครับสุดท้ายนะครับกับ พี เอช Plus มันมีรสชาติแบบเก๊กฮวยอ่อนๆผสมกับ คือมันมีความออกเป็นด่างอ่ะเหมือนกับน้ำแร่นิดๆเข้ามาด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดโดยส่วนตัวนะอันนี้รสชาติมันเป็นนานาจิตตังนะครับมันมันเถียงกันได้ก็คือว่าพี่อั้นจะชอบ เอาตรงๆเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยชอบทุกรสชาติหรอกเพราะว่าความเป็นเก๊กฮวยมันอ่อนพี่อั้นชงน้ำเก๊กฮวยกินเองอร่อยกว่านะครับก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดต้องเลือกในสามอันนะ ก็คือว่าไอ้เนี่ยวิตอะเดย์มา แล้วก็รองลงมาก็เป็นยันฮีกับ พี เอช Plus อ่ะเพราะมันพอๆกันแต่ว่า พี เอช Plus มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะมีรสชาติความเป็นด่างความเหมือนความเป็นน้ำแร่เข้ามาด้วยโอเคครับพี่ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับและชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ